โอ้ยอีอ้วนไม่น่าเป็นนักร้องเลย <laughs> คือบางทีก็งงนะ เอ๊ะ มันเกี่ยวอะไรกับการร้องเพลงวะ เอ๊ะ หรือว่าใช้ไขมันร้องอะไรอย่างเงี้ย
เพราะว่าช่วงที่น้ำหนัก 80 กิโลกรัมค่ะโดนบูลลี่อย่างหนักว่าอ้วนไม่เหมาะสมกับการเป็นนักร้องบ้างอะไรบ้างสำหรับลูกทุ่งสาวหุ่นแซ่บค่ะ ตั๊กแตน ชลดา ล่าสุดเธอลดน้ำหนักลงแล้วเกือบ 30 กิโลกรัมภายใน 3 เดือนนะคะ วิธีการมีทั้งออกกำลังกายค่ะ ควบคุมอาหาร จนตอนนี้น้ำหนักเหลือ 55 กิโลกรัมแล้วค่ะ แต่ลดมาได้ขนาดนี้ยังไม่วายเจอเสียงวิจารณ์อีกอยู่ดี มีเสียงบอกว่าอ้วนแต่ว่าคำบูลลี่ด้านลบเหล่านี้แหละคุณผู้ชมทำให้เจ้าตัวเขาเปลี่ยนเป็นแรงใจนะคะในการลดน้ำหนักอย่างมุ่งมั่นแล้วก็ทำให้เห็นค่ะว่าถึงเราจะเปลี่ยนแปลงไปแค่ไหนสิ่งสำคัญที่สุดคือความพอใจในรูปร่างของตัวเองนะคะเพราะว่าท้ายที่สุดก็ยังหนีไม่พ้นคำวิจารณ์จากคนอื่นอยู่ดีค่ะ สาวตั๊กแตนนะคะก็บอกค่ะว่าได้สุขภาพที่ดีคืนมาเพราะว่าช่วงที่น้ำหนักตัวเยอะเนี่ยสุขภาพร่างกายค่อนข้างแย่ค่ะร้องไปไม่กี่เพลงก็เหนื่อยหอบแล้วค่ะ
หนึ่งแหละมันโดนบูลลี่แต่ว่าอันนั้นไม่ใช่เรื่องอันดับหนึ่งแต่เรื่องอันดับหนึ่งจริงน่าจะเป็นเรื่องสุขภาพ เพราะถ้าขาเราเบียดมากเราเหนื่อยง่ายเราหอบง่ายอะไรแบบเนี้ยมันก็จะทำให้เราแบบทำงานไม่สะดวก
อืม
อยากที่เคยเต้น1 ชั่วโมงยังไม่เหนื่อยแต่ตอนหลังๆมาพอเริ่มอ้วนปุ๊บอ้าว3 เพลงหอบ
อ่า
<laughs> อะไรอย่างนี้แหละ
พอลงมาได้แบบนี้ร้องเพลงกี่เพลงคะถึงจะเหนื่อยสามเมื่อกี้สามเพลงตอนนี้10เพลงเหนื่อยหรือยัง
ตอนนี้10 ชั่วโมงก็ไหวค่ะ <laughs>
เลิศ
เขาปลดล็อกทั่วประเทศแล้ว
สว่านะสู กูอัดอันบันแอวมาตั้ง2 ปีแล้วสิได้ปลดปล่อยกับบาทดีล่ะ
จากความอัดอั้นมานานนะคะเพราะว่าช่วงโควิด -19 ไม่ได้ออกไปทำงานที่รักไม่ได้ออกไปทัวร์คอนเสิร์ตเลยค่ะล่าสุดสาวตั๊กแตนก็ปล่อยเพลงใหม่อัดอั้นบั้นเอวเจ้าตัวก็บอกว่าเพลงนี้ขอให้ดังเถอะจะได้เป็นเพลงเอาไว้รับงานค่ะในช่วงที่งานของคนลูกทุ่งเริ่มกลับมาแล้วค่ะ
จริงๆแฟนๆขอกันมามากแต่บางทีด้วยความที่เราก็ หงิดอะ
อืม
เราก็อยากไปแต่ว่างานมันจัดไม่ได้ทำยังไงแต่ตอนนี้ก็คือมันดีขึ้นมากแล้วตอนนี้หลายๆคนก็เริ่มทยอยมีงานตัวแตนเองก็เริ่มมีเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เจอกันทุกหน้าฮะโดยเฉพาะเพลงอัดอั้นบั้นเอว
ค่ะ อืม อ่า
นะต้องมีหัวใจหลังดวงจันทร์เนี่ยต้องมี
แสดงว่างานตอนนี้คิวแน่นถึงตอนไหนคะพี่
ก็เริ่ม โอ้โหตอนนี้เฉพาะคิวละคร <laughs> ผู้จัดการก็แบบว่าล่าสุดก็แย่งตัวกันสุดฤทธิ์ค่ะ
อ่า
ช่วงนี้ค่ะสาวตั๊กแตนก็ยกให้เป็นปีที่ฟ้าหลังฝนนะคะเป็นฟ้าหลังฝนที่สวยงามค่ะเพราะว่าทั้งคิวงานทั้งร้องเพลงคิวงานถ่ายละครเองเนี่ยก็แน่นจนถึงสิ้นปีแล้ว เพราะว่านอกจากงานทัวร์คอนเสิร์ตค่ะก็ยังมีละครที่เตรียม on air อีก2เรื่องนะคะและยังมีละครที่ติดต่อเข้ามาอีก2เรื่องซึ่งเจ้าตัวบอกค่ะว่าขอให้เป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยเพราะว่า2ปีที่ผ่านมาได้พักผ่อนเต็มอิ่มแล้วล่ะค่ะแถมยังไร้ค่ายนะคะนั่นก็เป็นโอกาสให้สามารถทำงานเพลงที่เป็นตัวของตัวเองสุดๆเลยค่ะ